เอาดิเอาดิเอาดิเอาก่อนดิ
มึงเอามาดิมึงเอามาดิ
ไม่ทันเลย
มาเลยเบลล่างดิมาเลยเบลล่าง
ที่ไหนเบลล่างเหรอโอเค พอปมาเลยที่ไปเบลล่าง
ดีดีเปิดดิเอามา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 ดิ
สาระไหมเนี่ยหรือว่าหยอกกัน
มาเอาศพออกมา
โอเคโอเค
ไปสาระเบลล่าง
หายแล้วไอ้เหี้ย ไปรีบมารีบมารีบมาในบอลมาช่วยหน่อยเบลล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนปืนอยู่ข้างบนมาทำข้างบน
มาหมดเลยมาหมดเลยทำอะไรอยู่มาให้หมด
เอาเอาศพมากักหน้ารูปปั้นนะศพ
บนอยู่ข้างบน
เอาศพมากักหน้ารูปปั้นนะ ศพหน้ารูปปั้นหน้ารูปปั้นนะ
เชี่ยโดนเปิด
จัดจัดเอดีพี่เกินหน่อยเฮีย
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
<laughs>
โดนศพหน้ากับรูปปั้นรูปปั้น
เอาไว้เฮีย
รูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น รูปปั้นรูปปั้น
พี่ยิงบนรถให้ได้รออยู่
แต่ใครยังไม่เซ็ตของมาเซ็ตของก่อนมาเซ็ตของ
ยังไม่ได้ยังไม่ทันเซ็ตของเลย
พี่ขา
โอ้ ไม่เป็นไรน้องชาย
เฮ้ยจัดจัดจัดพี่คืนดีๆหน่อยจัด
เหี้ยกากไอ้ควายเหี้ยใต้ตีน STARTOWN เหี้ยขยะไอ้ควายชนะแก๊งไหนบ้างวะมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายชนะแก๊งไหนบ้างชนะแก๊งไหนบ้างไอ้ควายชนะแก๊งไหนบ้างไอ้ควายชนะแก๊งไหนบ้างชนะแก๊งไหนบ้างเอาไอ้สัตว์ชนะแก๊งไหนบ้างชนะแก๊งไหนบ้างไอ้ควายชนะแก๊งไหนบ้างชนะแก๊งไหนบ้างชนะแก๊งไหนบ้างไอ้ควาย
กูแล้วกูแม่กูแล้วมึงเงียบมึงเงียบ
ด่ากูบ้าด่ากูบ้าขอพูดมาด่ากูบ้าเอาเปล่าเอาเปล่าไอเด็กเหี้ยคุยเหี้ยคุยเอาเปล่า
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยคอมโบเป็นควยอะไรใส่พี่เล่นไอ้เหี้ยสกายมาด้วยนะ
ไอ้ควายเหมือนเหมือน
ควายไอ้เหี้ยสมมติผมผมควายขยายตัดกระจอกไอ้เหี้ยควายมึงควายแถวควาย
ควายเหี้ยตัวของเลยควายไอ้เหี้ยขยะขอพูดคุยอะไรด่ากูบ้าไอ้ควายก็ไม่ด่าไอ้ควายด่าก็ไม่สู้ไอ้ควาย
มาข้างนอกมาข้างนอกก่อนมาข้างนอกก่อนก็ได้
กำลังไปกำลังไป
กูถามเนี่ยขอพูดควายอะไรด่ากูบ้าขอพูดควายอะไรด่ากูบ้าไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยควายเหี้ยบ้านนอก
ฟอร์มแทงพี่กูไอ้ควายฟอร์มแทงพี่กูไอ้ควาย
ด่ากูบ้าด่ากูบ้าขอพูด ขอพูดคุยอะไรตัด
ช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายมึงเห็นไหมน่ะ รถเขานะขวาดำพี่บอลขวาขวาดำรถดำเขานะปืนปืน
ไหนวะ ไหนกูรู้
นอกข้างนอกหน้าเลเวลหน้าเลเวล
ถามเนี่ยด่ากูเปล่าด่ากูเปล่าไอ้เด็กเหี้ย
เพื่อนหน่อยดิ
โอ้ยดิเกี้ยงวันไม่ไหวมึงไม่ต้องฟอน
พี่บอลเห็นป่ะผู้หญิงตัวผู้หญิงเห็นป่ะพี่บอล
ตรงไหนวะไม่เห็นวะอ่าเห็นละเห็นละ
ตัวผู้หญิงวิ่งอยู่อ่ะ
ล้มละล้มละ
มันอยู่บนรถสีขาว
ครับครับชัวร์ๆหน่อย เฮ้ย มันซ้ำไม่ตายจริงเหรอวะเฟรมมันเท่าไหร่วะ เออไอ้เหี้ย เอาผาดดำนี่ใครเอาผาดมันเหรอ
รถเรารถเรา
โอเคโอเค
เสือ
เจ้าไหนจัดมาหน้าตู้หน่อยเนี่ย
จัดจัดขอเซ็ตของหน่อยจัดจัด
เฮ้ยสัตว์ไม่เรียกเฮียคอมโบมาดิสัตว์เด็กมีโปรใหม่ควายเฮียไปเรียกเฮียสกายมาด้วยควายกระจอกควาย
ล่าสุดเรียก
ตีนกูจ่ายเฮียกระจอก
เรียกคนอื่นมาอีกแล้ว
กูจะบอกให้นะไอ้ควาย
น่าจะคิดดีแล้วพานิโร่
ไอ้เฮียนี่จะมาโชว์แอคคนในเรเบลมานั่งตีพวกกูไอ้ควายเฮียเสี่ยว
เพราะว่าไอ้เขือ ไอ้เขือน่าจะอยากลั่นเหมือนกัน
ข่าวไปฟาดตลกตาเท้าเลยมึงไอ้เฮียเสี่ยว ควาย
เพิ่งสองทุ่มเองทำไมหลับไวจังวะ
นั่นเดี๋ยวนอนเต็มเลย
นอนเต็มเลย
ขี้เก๊กไอ้ขี้เก๊ก
หลับเรียงตัวดิเหี้ย
เออตายตีนกูเหมือนเดิมไอ้ควายไอ้เหี้ยของกูจะมาด่ากูไม่กล้าด่าไอ้ควายไอ้เหี้ยของควายอะไรวะ
ไอ้เหี้ยควายมึงนี่ก่อนมึงนี่ก่อนมึงไม่ได้เฟี้ยวไอ้เหี้ย
เซฟเซฟจม
ฝั่งนู้นมีอา มัมดุก บังรอนเหรอครับฝั่งนี้มีบอลสเต็ปโหด ไหวอยู่แล้วครับให้สามเลย หาเล่นพอดีแหละถึงแพ้ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไร
มาเควิน
จะได้ลองเซตใหม่ด้วยใหม่ใหม่ในใหม่อ่ะ
พี่พี่เขือแม่งมาถึงเปิดตอรี่เลยของจริงเนี่ย
ครับอ้าวดีไลท์สวัสดีครับ
มาเปิดปะ
วันนี้น่ามีสตอรี่นะทีละ น่าตี
อันนี้รออะไรรอใบผ่า
หนึ่งสี่สองเจ็ดครับหนึ่งสี่สองเจ็ด เลขอะไร ครับ
พี่โหลเอ้ยมันยิงกูเนี่ย
ยิงเนี่ย ดูดิ
โหลเอาเอ้ยเหี้ยเอาผ่าเหรอรถอะไรวะ
อะไรมาเออ
ปืนตบหน้า
รอเลเวลก่อนก็ได้ไม่ต้องไปไหน
ปืนตบหน้ามันหน่อย หวยฟอร์มเปิดอะไรของมันวะ น่าจะมาเปิดไอ้เขื่อมั้งไอ้เขื่อเลยซัดเมื่อกี้
กูหน้าเลเบลดิที่แม่งพาวรถไอสัตว์ มามารับดิหน้าเลเบลทางเข้า
มาแล้วครับ
คุยได้ไหมครับ
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ
อ่า SMD SMD พูดมาได้เลยครับเรียกสเต็ปโหดทำไมครับผม
อยากเล่นเกมอ่ะครับอยากเล่นเกมเขือง่ายๆเลยน้อง
ห้าไฟให้ไม่ได้ครับพี่ชาย
สิบเลยไหมสิบเลยไหม
ห้าพอครับพี่ชาย
เฮ้ย
อ๋อเห็นแบบสดจัดเลยเนี่ย
ไม่สดหรอกเพิ่งขึ้นมาจากทะเล
เห็นไหมล่ะ แล้วก็จะจำคำพูดไว้นะมาจากทะเลใช่ไหม
อันนี้ก็คือก็คือมีปัญหากันมาแล้วแทงกันมาแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับผมใช่ใช่ ห้าเอ็ม เนาะเขือ
ได้ครับพี่ชาย
งั้นก็ตามนั้นก็ได้
อ่าเล่นกันวันไหนครับ
ชิงสีด้วยไหมล่ะ
เอาพี่ไม่ได้ใช้สีดำหรอพี่ชาย
เอาเผื่ออยากพี่อยากใช้สีเหมือนเขือ สีเขาเรียกว่าสีอะไรสีกลมเหรอ
ครับพี่
เออชิงสีด้วยได้ไหม
แล้วเล่นอันนี้ก่อนนะครับพี่
อ๋อโอเคได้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 
ถ้าแพ้ใส่สีขาวไหม
โอเคอ่าคุยกันเรื่องเวลา
ถ้าแพ้อาจจะสีดำสีขาวได้หมด
อ่าหลังลีก็ได้ครับหลังลีหลังลีครับผม
หลังลีก็คือห้าทุ่มถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ได้
ฝั่งสเต็ปโหดได้นะก็คือจำนวนห้าไฟเงินเดิมพันห้าล้านถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
ปืนฝั่งละสามกระบอกนะครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
โอเค
แล้วแล้วของก็ใช้ได้
ของตอนนี้อ่าจะเป็นการ craft ครับ
อ่าแล้วแล้วเรา
ไอ้ไม่แจกให้แล้ว
เมกะโฟนนะครับ
ก็เช่นเดียวกันครับก็คือเป็นการ craft เองหมดเลยอันนี้สภาไม่มีการแจกให้แล้ว ส่วนรายละเอียดก็อ่ามันจะมี serial point เนาะก็คือใช้ได้สี่อันต่อ fight
ได้ได้ได้
ครับผมต่อ fight นะแล้วก็จะมี ตัวระเบิด
ไม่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 อันนั้นมันจำกัดอยู่แล้วครับต่อไฟมันมันจำกัดมันใช้กันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ่า โอเค โอเคครับโอเคอันนี้พอเข้าใจรายละเอียดแล้วนะ
เอางี้ เอางี้ เผื่อเล่นกันข้างนอกก่อนไหมล่ะก่อนจะหลังรีอ่ะเล่นกันข้างนอกก่อนไหม
เพื่อเรื่องของพี่
เอาก็แบบจะได้สนุกสนุกไง
อย่าเลย
ยังไงก็ได้คือขอพี่ก็ให้ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเบอร์ฝั่งละหนึ่งคนครับ
ดีบอกไปน้อง บอกพี่ชายเองไปดิ
สเต็ปโหดสามสเต็ปโหดสามแปดแปดสามนะครับ
ครับ
อ่าฝั่ง SMD เบอร์อะไรนะครับ
SMD หนึ่งศูนย์สองเจ็ดครับ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทวนให้ละกัน ก็จะเป็นเล่นวันนี้นะครับเวลาห้าทุ่ม
ได้ครับ
จำนวนห้าไฟเงินเดิมพันห้าล้านนะครับปืนฝั่งละสามกระบอกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวสภาจะทักไปนะครับแล้วเดี๋ยวขอส่งรายชื่อปืนก๊อปปี้มาจากในชีตนะ
ครับ
แล้วส่งมาชื่อมันจะได้ตรงกันครับ
ได้ครับได้ได้ได้
โอเค ถ้าไม่มีแล้วก็แยกย้ายกันได้เลยครับ
โอเคครับ
ไม่บัฟไม่แซะหรือตีกันก่อนเริ่มนะครับ
เรามานี่ก่อน
ไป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 
ไม่ไม่ไม่
หมา
เอ้ยเขือเหมือนเมาอะเขือ เสียงแม่งเหมือนแบบเมาเมา
ไปด้วยเดเอ้ยรถใครว่างไปด้วยเด
เสียงแม่งเมาเมามาเมาอยู่อะ ไงหนูมาพิมพ์ มีอันนี้หนูมี story กับ S SMD เนี่ย